สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่น นิตยสารยี่ปั๊ว งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เอามา ให้ท่าน เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เลขหน้าปกเด่น 2 4 6 แล้วก็ 5 2 4 6 2 6 ท่านลองเอาไปพิจารณาดูว่า เลข 24 นั้นจะเข้าหรือไม่ หรือจะเป็น 14 หรือจะเป็น 04 14 หรือจะเป็น 04 ของ เจ็ดเซียน นี่คือเลขเด่นของ หนังสือหวยยี่ปั๊วเด่น 24 นะคะ ซึ่งตรงกับ7เซียนเนาะ ข้อมูลเลขท้าย2ตัว 2 5 6 สีเหลืองๆ เป็นเลขที่แอดชอบเนาะ ท่านชอบด้วยหรือไม่ หนังสือหวยยี่ปั๊วเด่น 2 5 6 5 6 2 แอดชอบ 24 27 28 นะคะ อันนี้เป็นเลขเด่น เข้ามา 24 นะคะ หลายสำนักที่มา 24 เนาะ ดับ 9 นะคะ ดับ 9 ทั้งบนทั้งล่าง จะดับ หรือไม่ ลองมาพิจารณา เลขเด่นเลขท้าย2ตัวของ หนังสือหวยยี่ปั๊วดูนะคะ เขาว่าเด่น 2 5 6 ท่านชอบตัวไหน จ่าเที่ยงนี้ก็เข้าบ่อยนะเข้าประจำ โดยเฉพาะเลขเด่นเนาะจ่าเที่ยงงวดนี้มา 24 ซึ่งตรงกับ 7เซียนนะคะ 24 นั้นตรงกับ7เซียน อาจารย์แดงมา28นะคะ28ถ้ามา2มี29 20 21 23ถ้ามา8มา86 89 81 82เลข2882มาแรงเนาะ2882มาแรง ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ2882มาแรง แต่ว่า2นั้นของจ่าเที่ยงนะคะ ของจ่าเที่ยง24นะคะ แต่ว่าของอาจารย์แดงนั้นก็มา2เช่นกันนะคะแต่ไม่ใช่24เป็น29 20 21 23นะคะ จ่าเที่ยงมา28จ่าแดงมา28นะคะ มาดูหน้าคนคอนก็เด่น2เช่นกันนะคะโดยเฉพาะเลขท้ายเนาะ เลขท้ายเด่น2ข้อมูลรางวัลที่158นะคะ เลขท้าย248เลขท้าย248มาดูหวยรายวันกับหวยออมสินนะคะ หวยรายวันกับหวยธกส.ออมสิน ก็เด่น2เช่นกันนะคะ ก็เด่น2เช่นกันโดยเฉพาะ2 23 24 26 21นะคะ ถ้าเด่น2เนาะ23 24 26 21นี้เรียกรายวัน หนังสือเล่มไหนก็เด่น2นะคะ เด่น2เด่น8เนาะ อันนี้ก็เด่น2เด่น8นะคะ27 28นะคะ2อันนี้ก็ดึง2นะคะนี่28 28 58 58 237 256 256นะคะ27 27 23 23 28เด่น2นะคะ เด่น2หน้านี้เด่น2ยี่ปั๊วนะคะยี่ปั๊ว มาดูหน้านี้จะเด่นอะไร อาจารย์วันรีนะคะ เด่น 27 94 สอเพลินเด่น 4 29 อันนี้ก็มี 24 เนาะ เลข 9 ไม่ให้โชคนะคะ นี่เขาว่าเลข 9 ไม่ให้โชค 9 ไม่ให้ลาภ คือเลข 9 เลขท้าย 297 นะคะ ข้อมูลรางวัลที่ 1 เด่น 27 หรือ 94 นี่คือเลขเด่นหนังสือหวยยี่ปั๊วนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบตัวไหนเนาะ แต่ที่แน่ๆ ก็มา 2 นะคะ ถ้ามา 24 ก็ตรงกับเลขเจ็ดเซียนเนาะ อันนี้ก็มา 25 อันนี้ก็มา 24 นะคะ นี่ก็มา 24 อันนี้ก็เด่น 4 นะคะ เด่น 4 25 24 29 เลขงวดนี้มี 2 เด่น 2 นะคะ 24 25 26 นะคะ 27 28 เอา 2 ไปเลยนะคะ 592 256 เลข 28 26 24 นะคะ 24 อยู่ตรงไหนท่านรู้ไหม 248 เต็ง 28 อันนี้ก็มี 24 นะคะ อันนี้ก็ 2 บน 4 ล่างนะคะ นี่คือเลขเด่นหนังสือหวยยี่ปั๊วนะคะ งวดนี้มาตรงกันกับเลขเจ็ดเซียนนะคะ เลขเด่นยี่ปั๊วมาตรงกันกับเลขเจ็ดเซียนนะคะ เจ็ดเซียนเขาเด่นอะไรบ้าง เด่น 4 นะคะ แต่ว่ายี่ปั๊วเข้ามา 24 26 นะคะ อันนี้เจ็ดเซียนเข้ามา 14 24 ค่ะ 14 24 แต่ว่า ยี่ปั๊วเข้ามา 24 เช่นกันนะคะ เด่น 24 เช่นกัน 24 26 ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะ จะได้พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้เลขหน้าปกต้องเข้านะคะ ต้องเข้า 24 25 แล้วก็ 26 เนาะ 24 25 26 แอดชอบเลขติด 2 นะคะ เลขติด 2 ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ